<laughs> ลูกเทวดา <laughs> โอ้คนหล่อจัง โอ้ย เป็นดาราแล้ว <laughs> สู้เพื่อ iPad <laughs> อยากได้ iPad ว่าซั่นนั่น ว่า คือแต่ว่าสั่ง โอ้แข่งขันแข่งขัน คือคือคือ
คือหยัง
ปวดปัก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  อยากออกกำลังกายนะแม่ <laughs> สร้างบังไฟ ทายาท <coughs> โอ้ คล่องแคล่วแต่ว่า <laughs> สูง สูงกว่าฐานอีก <laughs>